ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนและกลุ่มพลังรัก สวัสดีตอนเช้าๆวันจันทร์ครับวันนี้ก็ เริ่มไปทำงาน อีกครั้งหนึ่งครับเตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถแล้วครับวันนี้ย้ายที่ทำงาน ปกติจะไปทำงานอยู่ที่เตางอยครับตอนนี้เสร็จแล้วครับกลับมา จะเข้าไปทำงานที่กกตูมเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถแล้วเรียบร้อยแล้วครับ มีพวกนั่งร้านพวก เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆครับ แล้ววันนี้จะพาไปดูน้องใหม่ น้องเมษา เพิ่งคลอดได้2 วันครับ เป็นลูกของแพะ เป็นลูกแพะครับเพิ่งได้มา2 วัน ส่วนแม่บ้านก็เข้าไปหยอดน้ำกรดยางแล้วครับ นี่ก็มีงานก็ต่างคนต่างไปทำงานครับวันนี้ ปกติผมก็จะได้เข้าไปหยอดน้ำกรดยางช่วยกับแม่บ้านนะครับ แต่วันนี้ผมติดงานผม ไปทำงานกันครับ เริ่มลองแล้วครับ7 โมงกว่าก็เริ่มลองแล้ว บรรยากาศ ดีมากครับวันนี้แดด ดีครับโอเคครับ แต่ไม่รู้ว่าสายๆมันจะร้อนหรือเปล่า ยังไม่ได้ขึ้นมาทำความสะอาดคอกแพะนะครับ ไปมาทำผิวถั่วหล่นฮะ เต็มเลย น้องใบหม่อน น่ารักมากครับตัวโตมากตัวนี้ เป็นลูกของคำแก้วน้องใบหม่อน นี่ครับแม่ใบหยกครับเพิ่งได้ลูกใหม่ ได้ลูกโทนครับไม่ได้แฝด เป็น ได้ลูกครั้งที่2ครับ ครั้งแรกนะครับใบเงินใบทองน้องใบเงินใบทอง นะครับน้องใบเงินใบทอง ได้2 วันแล้วครับเจ้าตัวเล็กได้2 วันแล้ว ยังไม่ได้ฉีดยาแก้อักเสบให้แม่ของ น้องเมษาเลยครับลืมครับ เดี๋ยวก็คงจะได้ฉีดตอนเย็น <coughs> หลังจากกลับมาจากทำงานเนี่ยครับ ฉีดยาแก้อักเสบแล้วก็ยาบำรุงให้ ครับเตรียมตัวไปทำงานครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะกลับมาให้อาหารตอน8 โมงครับ8 โมงกว่า8 โมงครึ่งได้ครับ ส่วนผักหวานก็เริ่มยาวแล้วครับ เริ่มแตกยอดยาวแล้ว แต่ก็จะได้เก็บ คงอีกไม่นานครับคงจะได้เก็บแล้วครับเขาสั่งไว้อยู่ครับแต่ยังไม่ได้เก็บให้ ลองครับขึ้นไป หาน้องแพะก็เริ่มลองนะครับ ยอดผักหวานก็เริ่มยาวอีกแล้ว ช่วงนี้ก็เมื่อวานก่อนฝนก็ตกครับแต่ว่าฝนตก2 วันแล้วครับ เดี๋ยวรอดูเห็ดที่เพาะไว้อยู่ครับว่าจะได้ผลไหม แถวนี้ครับแถวต้นของยางนา เพาะเชื้อเห็ดไว้อยู่ครับว่าซื้อมา ไว้เดี๋ยวก็ จะซื้อมาเพิ่มอยู่ครับ ดอกกระเจียวก็เริ่มออกอีกแล้วครับ อันนี้ก็ มีดอกกระเจียวด้วยครับ นะ ดอกกระเจียวมัน ออกเยอะแล้วก็มันกินไม่ไหวแล้วครับ แต่ก็เก็บเข้าไปให้ แม่ทำกับข้าวไปวัดเหมือนเดิม ครับวันนี้ก็ เตรียมตัวไปลุยงานที่บ้านกกตูม ต่อเลยครับ ต้องรอลุ้นกันครับว่าเห็ดของเราจะออกไหม ฝนก็เริ่มลงนะครับก็ใกล้จะถึงฤดูเก็บเห็ดแล้ว เราก็มาลุ้นว่าสวนเราจะได้ผลไหมที่เอามาเพาะไว้ ยอดผักหวานก็เริ่ม เยอะอีกแล้วครับได้เยอะอีกแล้ว แต่ก็จะได้เก็บแล้วครับ แถวนี้ก็จะเป็นป่าดอกกระเจียวหมดเลยนะครับแถวนี้ ตรงที่ผมยืนก็จะเป็นดอกกระเจียวหวานครับแต่ยังไม่เห็นเลยครับ ยังไม่ออกเลยปีนี้ออกช้ามากครับดอกกระเจียวหวาน แต่กระเจียวป่าที่เอามาปลูกนี่คือว่าออกหมดแล้วครับ เริ่มแล้วเริ่มออกทยอยออกมาเยอะแล้วครับ ลิ้นจี่ก็เริ่มสุกแล้วครับ สุกแล้วจะได้มาเก็บ ไม่ดกเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มของต้นตะขบ เลยไม่ค่อยดก เดี๋ยวก็อีกปีหน้าก็จะทยอยเริ่มตัดออกแล้วครับ ต้นตะขบจะซื้อต้นไม้ที่มันมีผลติดลูกอะไรให้เรากินได้ครับ ต้นตะขบก็จะทยอยออก <coughs> ผักหวานต้นไหนที่ต้นมันโตๆแล้วเราก็ค่อยจัดการพี่เลี้ยงมันครับ ค่อยๆทยอยออก แต่ต้นเล็กๆก็เราก็ยังเอาพี่เลี้ยงไว้อยู่ครับ อย่างต้นนี้ก็น่าจะเอาออกได้แล้วครับ แต่ต้องทยอยออกทีละนิดครับ ไม่ได้ออกทีเดียว เอาออกแล้วก็ปลูกต้นไม้อย่างอื่นแทนครับ อย่างต้นนี้ครับ ต้นโตแล้ว อีลอกก็ออกน้อยครับปีนี้ออกไม่ค่อยเยอะนะครับ ยังไม่เห็นเลยครับ อีลอกเห็นแค่ต้นสองต้น ไม่รู้ว่าจะหัวมันจะเน่าหรือเปล่าครับ โดนน้ำเยอะหรือเปล่า ชะอมก็ยาวแล้ว กินไม่ไหวแล้วครับชะอมก็ทำไผ่นอกฤดูก็กินหลายรอบแล้วครับ กอเดียวก็กินหลายรอบแล้วครับ นี่ไผ่กิมซุงครับ ได้ผลจริงๆครับทำไผ่นอกฤดู นี่แม่รอยของแม่บ้านมาจัดการ หน่อนี้ก็เพิ่งแตกยอดสวยๆแล้วครับ แตกหน่อสวยๆเลย ข่าที่ปลูกไว้ก็เริ่มติดแล้ว แยกข่าออกมาปลูกก็ติดแล้วครับ ช่วงนั้นมันแดดมากก็เลยแยกออกมาปลูกได้แค่นี้ครับ แถวนี้ครับปลูก เดี๋ยวเวลาว่างๆผมก็จะปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนที่ตรงไหนว่างผมก็จะปลูกข่าปลูกตะไคร้ ปลูกพืชในครัวเรือนแล้วครับพืชที่เรากินนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เตรียมตัวไปทำงานครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ